ขอดเสือมาเลยวันหนึ่ง
จ้า
ดอกที่สี่ครับนี่ดอกที่สามของไม้นี่ครับ
นี่อีกสองดอกจ้า
อ่าได้สาระกันพอประมาณแล้วเอาเก็บเห็ดอย่างเดียวน้องหนึ่งบาน
จ้า
ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงห้าสิบหกแล้วครับ
จ้า
แดดเริ่มออกแล้วครับมื้อนี้อากาศ
มาแล้วจ้าแดดมาแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งใน YouTube และก็ทั้งในแฟนเพจ Facebook นะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน กับบาววินกับน้องหนึ่งในเช้าของวันพุธที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้มาพิกัดได้น้องหนึ่ง
มื้อนี้ก็มาน้องจองห้องให้คือเก่านี่แหละจ้าพี่น้อง
ใน เขตบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ มาพบพ้อกันตอนเช้าๆนี่ก็ไปลุ้นกันเบิ่งครับตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับครูบาทางโป่งพอดีนะครับเนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งในสภาพอากาศที่ฝนเช้าใหม่ๆสิมีเฮ็ดหยังเนี่ยครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ เริ่มต้นเข้ามองเข้าไม้วันนี้ก็เฮ็ดกอกันบ่น้องนึง
จ้า
เข้าไม้เฮ็ดกอกันเนาะเห็นแล้วบ่
เป็นดอกหนึ่งจ้า
ดอกงามขนาดครับพี่น้องเห็นบ่ ครับสีดอก
มาเบิ่งเห็ดกอก่อนเนาะจ้าจังไปหาเลาะเบิ่งบัดหาเห็ดเพิงเพิ่นออกแต่ว่าทางอื่นได้ยินข่าวว่าออกแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดเพิงแดงขาหน่อยเนาะจ้ะ
แดงชีเนาะ
จ้า
ตัวนี้เห็ดกอใหญ่ครับ เรียกว่ากอแดง
เห็ดกออีกเนาะจ้ะ โอ้ยขาเพิ่นงามแฮงจ้ะ
ปีอีกน้องนึง
จ้า
นี่นี่ช่องสามดอกคุณเจ้านี่คุณ ทางคุณ เริ่มต้นจูมแหลกก่อนครับมือ เห็ดชนิดนี้นี่ถ้าแกงนี่น้ำกับน้ำแดงๆแน่นอนหนึ่งหนึ่ง
จ้า
แม่นเอาเขาใส่กระแดงคือกันแต่ว่าบ่บ่เบื่อเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่เบื่อบ่เมาครับ
มันจะหวานเลยจ้ะพี่น้องแกงเห็ดกอเนี่ย อีกจุ่มหนึงจ้า
อีกดอกหนึ่งหนึ่งเกือบ
เกือบเนาะจ้ะล่มเลยจ้ะ เป็นหยังเนาะจ้ะ
ทางพุ่นอีกบ่หนึ่งหนึ่งเฮ็ด
จ้า
กอใหญ่คือเก่าบ่
แม่น
ใช่ละดอกเห็ด
จ้าจุงงามๆเพิ่นเนาะจ้ะ
เอกลักษณ์ก็คือสีแดงๆเนาะหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ อีกจ้าเอาเห็ดกออีกเนาะจ้ะ
เมื่อวานไปใช้หนึ่งหนึ่งเมื่อวาน
ว่าหนูนึงพักผ่อนจ้ะพี่น้อง
ครับ หนึ่งหนึ่งพักผ่อนผมก็พักคือกันนะครับเมื่อวาน วันนี้ก็เลยได้เข้ามองเข้าไม้แต่เช้านะครับ ก็ว่ามาสิเห็นแดดนะครับถึงเมื่อวานฝนไปปล่อยมาเนี่ยตอนเช้าๆครับ หลังจากพายุกระนำมาสามสี่มื้อแล้วนะครับเนาะ พระท่านเห็นแดดอยู่ อีกดอกหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งมายืนถ่าเลย
จ้าจูงงามๆเลยจ้ะ อุ้ยขา อลังการแฮะ อีกจุ่มนึงจ้ะ ขาใหญ่คือกันมาเนาะเบิ่ง ขีบเอาเนาะจ้ะ ขาเพิ่นเลย นะ
วันนี้ก็ยังมีดอกงามๆอยู่เนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
กันแดดออกมานี่แห้งเขียวออกหลายเนาะ
จ้า
ครับตอนนี้ก็เวลา บ่ทันถึงโมงอยู่นะครับแดดออกแล้วครับมื้อนี้ เห็นฟ้าลายๆครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเห็ดสิออกอีกอยู่ครับ หลังจากฝนตกมาหลายมื้อนะครับ ไปครับไปหาน้องหนึ่งอยู่ฝั่งห้องพุ่นนะครับฝั่งน้องพุ่นครับมาหาน้องหนึ่งก็พอแล้วครับน้องหนึ่งเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้า
สี่เป้าทาแล้วนะครับ ใช่ละดอกเห็ด แดงใจวาย
คุณนะคะเพิ่นไอ้วิน นี่ ยังอีกอยู่เลยจ้ะพี่น้อง
ตูมก็ยังมีนะครับน้องหนึ่ง
จ้า
มีหลายท่านนะครับถามว่า เขตป่านี่นี่นี่จักไรครับ เขตป่านี่ติดจากป่าบ้านหรือป่าวัดนี่ขึ้นไปฮอด ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับบอกอีกเทื่อหนึ่ง เนี่ยที่ก็เทือกเขาพนมดงรักนี่ก็สี่แสนแปดหมื่นไร่นะครับ ก็แล้วแต่สภาพดินสภาพป่าบ้านครับเห็ดหลากหลายชนิดนะครับในเขตนี้ เพราะว่าเห็ดมันมีในโลกนี่ก็มีอยู่สามหมื่นกว่าชนิดนะครับ มีทั้งเห็ดพิษแล้วก็ เห็ดที่บริโภคได้นะครับก็เลือกเอาพี่น้องมัน นี่ครับดอกหนึ่ง ก็แดงหมดหนึ่ง
จ้า
นี่คือเนี่ยนี่แกงหวาน
จูงงามเพิ่นจ้ะ
กรอบๆคือละมุดเฮิมนี่ครับรสชาติกิน
แม่ง แม่งกินขาเพิ่น
แต่ว่าต้องแกงให้สุกหน่อยหนึ่ง
จ้า
เนียนอีกหนึ่งครับ
นั่นอีกสองดอกจ้า
อ่าได้สาระกันพอประมาณแล้วเอาเก็บเห็ดอย่างเดียวหน่อยหนึ่งบาน
จ้า
ก็แดงเหมือนเดิมจูมงามๆครับ อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
จ้า
อยู่กลางโพนเลยครับ มือเนื้อในครับ
จ้า
เป็นผิวจะเป็นสองสันนั่นหนึ่ง
จ้า
เห็นบ่ครับสีสีอยู่ทางนอกทางในก็จะเป็นสัน กอแดงครับ เฮ็ดบ่น้องหนึ่ง
แม่นเลยพี่
อืม ดอกใหญ่ขนาด
โอ้ย
หามจุ <laughs> แม่นบ่น้องหนึ่ง เดี๋ยวเฮ็ดจิตตกใจครับ เห็นอีกบ่น้องหนึ่งทางนั้น นี่ครับสภาพ ห่มเฮ็ดกอคือเก่านะครับ เฮ็ดเฮ็ดกอนี่สิมักออกน้ำห่มเฮ็ดกอแล้วก็ น้ำห่มกอนะครับแล้วก็ห่ม สะแบงก็ออกนะครับบางหม่องนะครับเนาะ ดอกเห็ดครับสิเป็นต้นกอน้ำหรือว่าต้นกอขี้หมูก็ออกครับ กอใหญ่ เบิ่งดอกบานแล้วก็มาเบิ่ง ดอกตูมนั่นหนึ่ง
จ้า
อีกดอกหนึ่งครับ อีกหนึ่งหนึ่ง เหี่ยงกันเลย
ขางามแฮง ดอกก็งาม ใช่ละ จ้า
ดอกเห็ดนั่นหนึ่ง
จ้าจุ่มหน่อยเพิ่นจ้า
เนี่ยมึงมันเป็นหมาก พอกครับผม อีกดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขาใหญ่ๆอุบวบคือเก่า
บุ้ยขาเพิ่น
นี่ครับพี่น้องเสียงเขียดอูบนะครับ หรือว่าม้าน้ำเพิ่นเอิ้นนะครับเนาะ เสียงสิคล้ายๆม้าเห่านะครับ ฟังหอยฟังหองคือเก่าน้ำก็เต็มแล้วครับ
เอาเห็ดกออีกจ้า
เบิ่งธรรมชาติแล้วก็มาเอาเห็ดกันต่อนั่นหนึ่ง
จ้า อีกจ้าจุ่มหนึ่งงามๆเลยจ้า
ตุมุติมิเลยมื้อนี้เนาะ
จ้า
ย่างเรื่อยๆหาเรื่อยๆก็เห็นเรื่อยๆอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่ครับดอกเห็ด ดอกนี้ขายาวเนาะ
จ้า แม่ในวินเกิดถึงฝนบ่จัก
ผิวหนังเริ่มย่นเลยครับ
นี่จ้าเห็ดกออีกเนาะจ้า หาสวนกัน <laughs> จ้าพี่น้องวันนี้ อ่า จ้า อีกจะดอกนึง เออ นี่
น้องก็มาหาเห็ดคือกันนะครับ เสียงรถ พี่น้องก็ไล่กันเลยครับแต่ว่าอยู่ที่สายตาเนาะน้องหนึ่ง ไปสายตาดีกับผู้นั้นแหละครับ เพราะใบไม้แห้งหลายแห้งนะครับ น้ำปากกอเจ้านี่จะเป็นบ้าดินทรายครับ
เอาเห็ดกอจูมอีกจ้า
ว่ามันเฮ็ดแล้วนี่น้องหนึ่งแม่นบ่
แม่นนี่วิน นี่ นี่น้องกินอ่ะ
พี่น้องก็ว่าท่าน ชวนกันอยู่นี่แหละครับมันนี้หลายเนาะ
<laughs> จ้า
เพราะว่าเฮ็ดกำลังออกชนิดเดียว
นี่ไอวินอีกเอ้าพี่เดวิน
ไอ้มันมันเกือบคือเข้าผมครับเหมือนกัน
นี่จะจูงงามเนาะไอวินเนาะ
แม่น
นี่
สีคือๆแหละครับมื้อนี้ อีกดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่จ้า
นี่ก็ยังอยู่ในห่มบายนะครับเห็นอีกบ่หนึ่งหนึ่ง
น้องนึกว่าเฮ็ดแล้วอยู่ไสเนาะบัด
แม่นบ่
นี่เด้ แม่นอยู่
ใช่ละ
นี่
เออครับดอกมันใหญ่หนึ่ง
จุ่มหนึ่งจ้า
อืม
นี่งามเลยไอ้วิน สี เอาอีกจ้า เห็ดกอใหญ่ดอกสวยๆ อ๋อเห็ดกออีกจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดกอละจ้ะพี่น้องน้องนึงก็สิซ้อมมึงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะบัดหาออกเห็ดผึ่งเห็ดละโงกเนาะจ้ะ เอาดอกบานแล้วก็เอาดอกจุ่มเพิ่นจ้ะ
อ่ะมีอีกดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ไม่หมายปลูกไว้ครับ ก็เจนบ่ย่างดอก
<laughs>
เพราะพี่น้องมาหลายคนแล้วครับ
เห็ดก็เพิ่นออกเป็นโฮมเนาะจ้ะ
ไม่ได้ออกทั่วไปเนาะแต่ว่าไม้ใดเคยออกก็จังออกครับ
จ้า แม่นจ้ะ
นี่ก็ไม้ทั่วไปสภาพป่านะครับ นี่ครับไม้นี่ก็จะเป็นกกสะแบง ผสมกับเห็ดกอนะครับ โอ้ผสมกับต้นกอครับ ลักษณะต้นกอก็อยู่นำกันกับกกสะแบง เห็นอีกแล้วบ่น้องหนึ่ง
จ้า
นี่แหละครับก็สิเกิดอยู่นำหม่องจังซี่
อีกดอกหนึงจ้า
ใจไม้ที่
โอ้ยดอกนี่คือขาหลุดขาโลนเนี่ยนี่เนาะ
อยู่กลางทางบ่อยากถือเหยียบบ่อยากถือแต่น้อยๆ
เนาะ จุ่มเห็ดกออีกจ้า
อืม เสียงดังปัดเลย
อีกจุ่มหนึงจ้า อ่าอีกวิน โอ้ยอยาก
ดันใบใหม่ขึ้นมาดันกุ้งใหม่ดอกแตกเลยเนาะ
จ้า เกิดในหยาคมเปล่าเลยเนาะ โอ้ย น่ะ ขาเพิ่นได้วิน งามคัก
เก็บเศษใบตองใบใหม่ออกนี่
นี่
ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงห้าสิบหกแล้วครับ
จ้า
แดดเริ่มออกแล้วครับมื้อนี้อากาศ
มาแล้วจ้าแดดมาแล้วเด้อจ้า
จักหน่อยเฮ็ด้เพิงเฮ็ดหลากหลายก็สิออกแล้วครับบ้าน
อุ ย แมนไอวิน ปอด อีกจุ่มนึงจ้า เห็ดก่อใหญ่คือเก่าเนาะจ้า
กำลังเคืองตาเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างหลายเนาะมื้อนี้
จ้า
เพราะว่าเป็นเห็ดตูมครับส่วนมาก นี่อวยมาไม้ใหม่แล้วเด้ครับนี่ ไม้ฟังหอง แม่นบ่น้องหนึ่ง
จ้าขี่รถหาเอาพี่น้อง
นะครับยับใหญ่สายสวยอวยขึ้นมา เทิงโน่นนะครับออกจากฟังหองเลย มาไม้โน่นเบิ่งเป็นยังไงน้องหนึ่ง
โอ้ยน้องนึงกำลังเห็นดอกนึงเลยวิน
เนี่ยนี่แหละครับขึ้นมาเทิงพี่น้องหลายเนาะเหลือหมละดอกสองดอก
จ้า
สะสมไปเรื่อยๆครับ เห็นลายดอกกี่ตัวละน้องหนึ่ง
จ้า
นี่ดอกแรกของไม้นี่ครับ
อุ้ยขา
อีกดอกหนึ่งครับน้องหนึ่งว่า ใช่ละดอกเห็ด
นี่วิน
โอ้นี่ครับเกิดหลีเนี่ยนี่แหละครับก็เหลือ อืมขาใหญ่ๆงาม นี่ดอกที่สามของไม้นี่ครับ ดอกที่สี่ครับ ของไม้นี่ ขอดเสือมาเลยวันหนึ่ง
จ้า น้องนึงกูเลยเอากระตาไปนำ <laughs> บ่เป็นหยังนะจ้ะ
หากันเบิ่งอีกครับ ออกจากไม้นี่จะไปไม้ได้หนึ่งหนึ่งบาท
ไปเบิ่งห้องไอ้วิน มาอยู่ห้องก่อนเนาะ
ไปครับย้ายมองออกจากทึ่งโนนลงห้องอีกครับ ครับยับมาหอดฟังห้องแล้วครับบาน ไปลุ้นกันเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งสิเป็นจังไดครับ อ๋อหอมห้องมาก็เห็นเลย
ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ
เหลือห้อยถากกินเนาะ
จ้า
มาแล้วนะครับบานว่างหัน ขึ้นจากห่มห้องมาแล้วห่มห้องได้ดอกเดียวนะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็สิได้ออกเมื่อแล้วครับตอนนี้ก็จักโมงน้องหนึ่ง
ตอนนี้เวลาสิประมาณสามโมงกว่านี่แหละไอ้วินน้องหนึ่งว่า
ไปทัวร์แล้วพี่น้องก็หลายเนาะ
สามโมงสิครึ่งแล้วจ้ะ
อ่ะมาเบิ่งเห็ดกันครับบานสรุปเห็ดกัน
นี่แหละจ้ะเห็ดของเฮาก็ยังเป็นเห็ดกอคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องน้องหนึ่งก็จอบซอบเห็ดเผิงให้พี่น้องเนาะจ้ะแต่ยังว่าทันเห็นอยู่จ้ะ
มื้อนี้ดอกสวยๆงามๆเลยเนาะ
จ้า
ครับ น้ำหนักนี่หลายเติบเลยเนาะตามที่พายเบิ่ง
จ้า เอาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับพิกัดมื้อนี้น้องหนึ่งกับพาพี่น้องมาคุ้มหนองจองบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาคือเก่านี่ล่ะจ้ะมาจอบซ่อมเบิ่งว่ายามใดเฮ็ดเพิงสิออกเนาะจ้ะสิได้แจ้งข่าวพี่น้องให้เขามาหากันเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับอ้ายวินวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับอ้ายวินวินสิได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับสำหรับคลิปวันพุธที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ วันนี้ก็ตรงกับวันฉัตรมงคลนะครับเนาะ วันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ก่อนจากกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ อย่ามีโรคภัยมากำกายร่ำรวยเงินทอง สุขทางด้านจิตใจและก็ร่างกายครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่มือใหม่เนาะครับผมเนาะ ไปครับบัดกลับกับน้องหนึ่ง อ่าขึ้นรถบัด เดี๋ยวเสียใบใหม่มา ปิดเห็ดกัน